คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอเธอก็จะเป็นซาร่า
Ladies. Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie.
ทั้งที่รู้ดีว่าอ้ายมีเมีย แต่ข้อยละมันนิสัยเสีย มีเมียข้อยก็บ่ว่าบ่ย้านดอกบาปมันบ่ขี้สร้างสูบยา
ได้ยินบอกว่าผมอยากเป็นลูกเขยก็อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากมีผู้เฒ่า
พ่อนาคจังอีหลีก็คือเป็นผู้จังสีนี่เธอใคร
อ๋อ น้องเองทับทิมกรอบไงคะอะกรอบไงอะกรอบไง พี่รอนานไหมน้องเพิ่งมาเธอ
หาขัวเมืองคือตัวกัน
ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องไล่ใจคบใครไล่คนพี่เอามาจากไหน น้อง
วิธีส่งสัญญาณให้คนที่เราชอบ ให้เราหันไปมองเขา มองขยี้ ให้เขารู้สึกตัว ส่งยิ้มหวานไปหนึ่งที พร้อมกับพริบตาปริบๆ เขาหันมามองคุณ ให้คุณรีบมองต่ำ และมองสบสายตาเขาอีกครั้ง เขามองคุณอยู่ ให้รีบมองหนี และหันมาดูเขาอีกที ทำให้เขาสนใจ เต้นกระตุกไหล่ ฉีกยิ้มให้เขาหนึ่งที เขาหันมาหาคุณแล้ว ให้คุณรีบหลับตา หยุดลืมตา มองเขา ส่งจุ๊บ จุ๊บแรงกว่านั้น เขามองคุณอีกครั้ง เต้นให้แรงกว่าเดิม และปล่อยเขาไปเถอะ คุณไม่ปกติหรอก
จับได้ค่าหนัง จับได้ค่าเขา ตีหน้าเศร้าทำไม บีบให้มันไหลบีบมันออกมา น้ำตาคนโกหก
อะไรอะไรก็ว่าผมเด็กอะ งั้นพี่มาฟังเพลงนี้นะ จะได้เข้าใจผมอะ
เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดียวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ อยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวเธอขอโอบกอดเธอทางใจ
¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco.
หล่อๆมาดแมนแบบนี้ขอบอกอีกอย่างแน่ ตั้งแต่เห็นเธอก็เจ็บ
บางทีก็อยากเป็นปูไทย จะได้อร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคน
เราไม่ได้มักง่าย เรามักเธอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Đưa tay đây nào.
What's up?
Make me feel like I got everything.
I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never.
จีบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ไม่ค่อยตอบนะคะ
แล้วให้ทำไงล่ะคะ
รอได้ก็รอค่ะ ถ้ารอไม่ได้ก็ให้แม่มาขอนะคะ
ไอ้พวกคนเจ้าชู้ ไอ้พวกคนไม่รู้จักพออะขอให้มันตายตายไปซะ
ไหนแกลองหันซ้ายดิ หันขวาดิ หันหน้ามาดิ น่ารักว่ะ
แฟนใครไม่รู้ ยิ่งดูยิ่งน่ารัก ขอมองเธอสักพักจะเป็นไรไหม